สวัสดีค่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ทักทายได้จ้า ทักทายให้กำลังใจกันได้จ้า ทักทายได้นะคะ ยูนิตเลยสิลับ ทักทายให้กำลังใจกันได้เด้อจ้ะพี่น้อง มาก่อนสี่โมงนิดนึงเนาะว่าพี่น้อง กล่องขอยสั่น คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจากผู้ใดที่เข้ามาชมย้อนหลังให้ สวัสดีค่ะ ทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้เด้อพี่น้อง ทักทายกันพี่น้องมากคือเก่าจากพี่พี่น้อง ทักทายได้นะคะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ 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 ทักทายได้จ้า สวัสดีค่ะ ทักทายได้นะคะ ทักทายได้นะคะ สวัสดีค่ะ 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 เข้ามาทักทายกันได้เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ โอ้นิดๆเนาะจากมื้อนี้ยายนิดมาก่อนสี่โมงอ่ะ ประมาณห้าห้าหกนาทีเนาะพี่น้อง เพราะว่ายายนิดอ่ะ กล้องข่อยสั่น สวัสดีค่ะ ทักทายได้เด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ คอมเมนต์เข้ามาทักทายได้นะคะ ทักทายได้นะคะ สวัสดีค่ะ นิดๆเนาะจ้ะมื้อนี้ยายนิดมาก่อนสี่โมงอ่ะ ประมาณห้า ห้าหกนาทีเนาะพี่น้อง เพราะว่ายายนิดอ่ะ ทักทายได้นะคะ ดีค่ะ ทักทายได้จ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจากผู้ใดที่เข้ามาชมย้อนหลังให้ ทักทายให้กำลังใจกันได้เด้อจ้ะพี่น้อง มาก่อนสี่โมงนิดนึงเนาะว่าพี่น้อง จ้า วันนี้ก็ไลฟ์เพิ่มนาทีเหมือนเดิมจ้าพี่น้องไลฟ์เพิ่มนาทีคือเก่าจ้า ผู้ใดว่างก็แวะทัก